วิธีแอบอ่าน Messenger โดยไม่ให้เพื่อนรู้ว่าอ่านแล้ว สวัสดีค่ะกลับมาพบกับ How To Trick ทริคดีๆเทรนด์ใหม่ๆที่คุณก็ทำได้กับฟ้าเช่นเคยค่ะสำหรับในวันนี้นะคะ ฟ้ามีวิธีการแอบอ่าน Messenger นะคะ โดยไม่ให้เพื่อนรู้ว่าอ่านแล้วมาฝากกันค่ะสำหรับผู้ที่ใช้งานแอป Messenger นะคะ หลายๆคนค่ะอาจจะยังไม่รู้นะคะว่าแอป Messenger ค่ะ ได้มีฟีเจอร์ใหม่เพิ่มเข้ามาค่ะ นั่นก็คือหากเรานะคะอ่านแชทที่เพื่อนส่งมาให้เราแล้วนะคะ เพื่อนค่ะก็จะไม่รู้ว่าเราอ่านแชทแล้วค่ะ เพราะโดยปกติแล้วนะคะ หากเราค่ะต้องการแอบอ่านแชทนะคะ เราก็จะต้องทำการอ่านข้อความที่แถบการแจ้งเตือนนั่นเอง ดังนั้นนะคะ หากผู้ที่ใช้งานแอป Messenger ท่านใดนะคะ ที่ต้องการแอบอ่านแชทบน Messenger นะคะ โดยไม่ให้เพื่อนรู้ว่าอ่านแล้ว ก็สามารถตั้งค่าได้ง่ายที่แอป Messenger ได้เลยค่ะ โดยการตั้งค่าที่ฟ้าจะแนะนำต่อไปนี้นะคะ ก็สามารถทำได้บนโทรศัพท์มือถือทั้ง iOS และ Android เลยค่ะ และวิธีการแอบอ่านแชท Messenger โดยไม่ให้เพื่อนรู้นะคะ ก็สามารถทำได้ง่ายตามนี้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เราทำการอัปเดตแอป Messenger ก่อนค่ะ ขั้นตอนที่ 2 นะคะ ให้เราค่ะเข้าไปที่แอป Messenger ค่ะ และแตะไปที่ขีด 3 ขีดค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เลือกไปที่ความเป็นส่วนตัวและความปลอดภัยค่ะ เลือกไปที่แสดงใบตอบรับการเปิดอ่านค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เราปิดสวิตช์ได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ เราก็สามารถแอบอ่านแชท Messenger โดยไม่ให้เพื่อนรู้ได้แล้วค่ะ หากไม่อยากพลาดทริคดีๆแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมติดตาม How to Trick ทริคดีๆเทรนด์ใหม่ๆที่คุณก็ทำได้ ได้ที่เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน BUGABOO.TV ได้เหมือนเดิมค่ะ